สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็กลับมาทำงานเช่นเคยนะคะ วันนี้วันพุธ พุธที่1พฤศจิกายนนะคะ
เมื่อคืนคุยกับผัว
วันนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ
เมื่อคืนนี่
โอ้เนี่ยอะไรวะ
ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็ออกจากบ้านตำบลหนองแวงใต้มา
ไอ้บิวเมื่อคืนคอยคุยกับผัว
ฮะ
ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
คอยคุยกับผัวเมื่อคืนนี่
ว่าจะไหน
คอยว่าจะไปเฮ็ดงานกับอีวานั่น
โชเฟอร์ก็จอดซื้อกับข้าวนะคะ คุณ FC
คอยก็ได้มันเลี้ยงลูกอยู่บ้าน โอ้
เปลี่ยนจากน้ำผัว เจ้าจะไปงาน ไอ้ผัวไปงานไหนก่อน
บ่คอย
ส่องไฟบ่โอ้แม่นอีหลี
หลังจากป้านะคะได้ลานะคะ2
เจ้าเห็นร้าน
วัน
อยู่ซ้ายมืออยู่บ่
วันนี้ก็เพิ่งมาทำนะคะ
ร้านหยัง
ขายมันกับกล้วย
ป้าอรก็ลาไป
ขายอิหยังก่อน
จอดได้บ่
ขายอิหยัง
ศาลมุกดานะคะเมื่อวาน
กล้วยทอดแท้
แล้วก็วันที่30ด้วยนะคะ
กายมาได้บอลเจริญ
ยังบ่ถึง
มันสีวิไลได้นี่ มันอยู่ฮอดร้านเลย
มันยังบ่ถึง
ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านพ้นไป ด้วยดีนะคะ
เอาเนี่ยดาวข่อยน้ำเนี่ย
ศาลก็ได้เลื่อนนะคะ ไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ
พ่องานเข้าอีกแล้วข่อย โอ้ อยู่ไปโน่น ข่อยให้เกียนขาเนี่ย
มีคนเคลียร์ไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะศาลก็ได้เลื่อนนะคะไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคม ถึงวันนั้นแล้วป้าอรก็คงจะได้ลางานไปอีกนะคะ คุณ FC ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ป้าอรก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ
อ๋อ วาย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนมาตลอดนะคะ อยู่เคียงข้างครอบครัวพี่พามาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ